ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่ อยู่ในกลุ่ม แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามของ น้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ทักเข้ามาถามนะครับว่า ซอสหมักหมูนะครับ หรือซอสปรุงรสหมูเนี่ยทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับ ก็ หลักๆเนี่ยก็คือการหมักหมูนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ หมูที่ผมหมักไว้นะครับ อันนี้หมักเมื่อวานนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย มันจะต่างกันมากเลยนะครับ จากที่เราหมักทิ้งไว้กับหมัก แช่ตู้เย็นไว้1คืนนะครับเนี่ยครับเนื้อหมูเขาจะแน่นมากครับนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมเอาไปลองทำดูนะครับเนี่ยครับ หมักเมื่อวานนะครับทำคลิปเมื่อวานลงใน YouTube นะครับเพิ่งทำล่าสุดเลยแล้วก็เนี่ยครับเช้ามาวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับหมู4โลที่ผมทำคลิปแนะนำเมื่อวานนะครับ ที่อัพลงล่าสุดเมื่อวานแล้วก็เอาแช่นะครับ ผลก็จะเป็นแบบนี้ครับ หมูก็จะเหนียวนะครับ ก็จะเนี่ยครับความเย็นมันได้นะครับเนี่ยก็จะทำ เป็นหมูเด้งได้แล้วนะครับ ก็สำหรับที่น้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่ถามเข้ามาว่าซอสหมักหมูเนี่ย นะครับทำเมนูอะไรได้บ้าง นะครับ ก็นอกจากจะทำเป็นโจ๊กแล้วเนี่ยนะครับทำเป็นโจ๊กตัวนี้นะครับ หมักหมูทำโจ๊ก นะครับอันนี้เอาสามารถเอาไปต้ม ใส่น้ำต้มได้เลยนะครับทำโจ๊กก็ได้นะครับทำเป็นข้าวต้มก็ได้นะครับ คือใช้น้ำสต๊อกหมูตัวนี้นะครับทำเป็นข้าวต้มได้เลย นะครับ แล้วก็ ทำเป็นเมนูต้มเลือดหมูนะครับ ปั้นหมูเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นต้มเลือดหมูได้เลย นะครับ คือเราหาแค่พวกผักนะครับ พวก ตังโอนะครับ หรือผักเครื่องเคียงต่างๆนะครับ เพิ่มแค่ผักแค่นั้นเอง แล้วก็พวกเครื่องในต่างๆนะครับ ใช้หมูตัวนี้นะครับ ต้ม แล้วก็สามารถทำเป็น ต้มเลือดหมูได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นต้มจืดมะระก็ได้นะครับ ใช้หมูตัวนี้ยัดเข้าไปในมะระก็ได้ หรือจะเป็นต้มจืดเต้าหู้ก็ได้นะครับ เนี่ยทำเป็นพวกต้มจืดนะครับ เมนูซอสหมักถุงนี้นะครับ เนี่ยที่ท่านเห็นนะครับ เอาไปหมักใส่กับหมูนะครับ พอหมักใส่กับหมูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หมูหมักที่เข้มข้นนะครับ เราสามารถทำได้หลายเมนูนะครับ ยกตัวอย่างก็คือทำโจ๊กนะครับ อันดับแรกต้มหมูใส่โจ๊ก อันดับที่2ก็คือ ทำเป็นต้มเลือดหมูก็ได้นะครับ อันดับที่3คือทำเป็นต้มจืดมะระก็ได้ แล้วก็ต้มจืดเต้าหู้ก็ได้นะครับทำได้หลายเมนูนะครับไอตัวนี้ครับหมูที่หมักแล้วนะครับ ใช้ซอสตัวนี้นะครับ หมักลงไป นะครับ ก็ทำได้หลายเมนูครับ คือหลักๆก็ ไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับทำเสร็จก็ แช่ตู้เย็นไว้1คืนตามที่ผมแนะนำ ที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับก็สามารถทำเป็นเมนูอาหารได้เลยนะครับทำเป็นข้าวต้มก็อร่อยนะครับอีกเมนูนึงนะครับคือทำเป็นข้าวต้มได้เลยนะครับใช้น้ำซุปน้ำสต๊อกอยู่ในตัวเดียวกันเลย นะครับ เพราะว่าที่ร้านเราก็ใช้แบบนี้ครับใช้น้ำตัวเนี้ยใช้น้ำซุปหมูเนี่ยนะครับทำเป็นน้ำซุปน้ำสต๊อกได้เลยนะครับโอเคสำหรับ รายละเอียดซอสหมักหมูนะครับก็มีประมาณนี้ครับทำได้ประมาณ 4-5 เมนูนะครับลองเอาไป adapt หรือเอาไปดัดแปลงได้เลยนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจนะครับซอสหมักหมูสำหรับทำโจ๊กนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้ คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือจะติดต่อมาที่เบอร์ร้าน ไลน์ร้านเราก็ได้นะครับ เบอร์ 0656909799 นะครับก็เนี่ยครับ ซอสหมักหมูสำหรับทำโจ๊กนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเอาไป adapt เมนูไหนก็สามารถทำได้เลยนะครับต้มเลือดหมูข้าวต้มหมูนะครับแล้วก็ต้มจืดมะระแล้วก็ ข้าวต้ม ต้มจืดเต้าหู้นะครับสามารถทำได้หลายเมนูเลยนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับรับรองว่า ถ้าท่านได้ลองทำแล้วนะครับก็จะ ถ้าเอาไปลองทำทานเองหรือทำขายนะครับ ลูกค้าก็จะติดใจเหมือนที่ลูกค้าติดใจร้านเราเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็ทักมาที่ เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ